อ่าครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมาค้างแรมที่กรุงเทพนะ ก็เป็นจุดเสี่ยงหน่อยเนาะ ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่
ว่าไงลูก
เมืองนกบางกระเจ้านะ มานี่กลางป่าเลย ล้มยังกับ
เอานะหนึ่งสองสาม
จุดดูนกครับผม
เอาเองเอาเปลี่ยนท่าตกดีวะเอาท่าเออหนึ่งสองสามเอออ่ะลายต่อไป
อุ้มไปไปเข้าไปทำท่าแบบ
ลายต่อไปทำท่า
เอาเร็วอุ้งเร็ว
เอาดิอุ้งทำท่าแปลกๆ
อย่าช้า อย่าช้า
ยานเราเนี่ยแหละ
จักรยานเรานี่แหละ
อ้อนไปทำแบบ อุ้งแล้ว
ทำท่าแปลกๆทำเหมือนขี่
ไอเมียหอม
ยาหอมอยู่ในกระเป๋า
รู้สึกว่าตัวเองแก่
อยู่ในกระเป๋า
ขายาว
เอาฝากพี่โอ๊ตไว้
ทำท่าเหมือนนั่งนั่งนั่งขี่ก็ได้
เออแล้วแหละลำบากนะเนี่ย ลำบาก
เออว่ะลำบากมากเลยว่ะน้อยๆหนีดิ
ทำไมเราไม่เอารถตั้งขึ้น
เอาเอาไอ้นี่ออกดิเนี่ย
อะไร นกถ้าเสียงดังๆเหมือนมันไม่อยู่ ทำไงอะ
ทำยังไงก็ทำทำไปเถอะมันขี่เป็นอะ
เว้ย
พอกับหลานเลยว่ะ
ทำท่าแบบอ้อน
บิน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 
ทำท่าแบบอ้อน
ยิงไปไหนวะ
โอ้โห
อยู่บนอยู่บน
เหมือนขี่เป็น
เอาขายอ่ะ
อ่ะ ขายให้ด้วย
นู่นนายมือตากล้องอ่ะเสื้อขาว
เฮ้ยถ่ายดิ
เอ็ม
ใครใครครับ
ถ่ายฉันฉันจะลงไปด้วยล่ะดูภาพนะ โอ้โหเลย
ว่าอ้อนเนี่ยมันก็ขาย
มาครับ ดูเดี๋ยวดูมาหนีนะ ดูนะ
เอ้ยอย่ามาเกาะเอ้ยเดี๋ยวหล่น
หนึ่งเกมสองสามเอาอินแล้วถ่ายข้างล่างก่อน
เดี๋ยว มีมีมีคนหลุดหลุดคิวหลุดคิว
เออขึ้นนี่
ว่าต้องแอคด้วยแอคด้วย
นอนมานอนตรงนี้นอนนอนนอนเลย
ซ้อนซ้อนมาอุ๋มเลย
เออใช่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 
หนึ่งสองสาม
แถวแถว
เลยมาเลยมาเลย
ตัวตัวตัว
เดี๋ยวมาดูนี่เดี๋ยวมา ไว้ถอดหมวกไว้ถอดหมวก เอาคนเดียวก่อนเอาคนเดียวก่อนเลยเอา
โอ้โหไม่ต้องสอนไม่ต้องสอน ไม่ต้องสอน
ตายแบบหัวพี่นายเอาพี่นายอ้อน เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า ว่าเปลี่ยนท่าก่อน
มีอีกไหมมีอีกไหม
โอ้โหเฮ้ย
ว้าวขาว้าวขาชี้ขึ้นขาชี้ขา
มา
นายไม่ถ่ายยาว
ชี้ขึ้นขาชี้ขึ้น
โอ้
โอ้ยท่าเยอะ
เอา
เยอะเยอะเยอะ
พอแล้วมั้ง
ยอมแพ้เลย
พอแล้วมั้ง
ใครๆก็สู้ไม่ได้เนี่ยเห็นไหมล่ะ
ลุกให้ป้ามั่งได้ไหมอะให้ป้ามั่งได้ไหมอะขำขำ
โอ้สุดยอดไอ้ไฟดี
สุดยอด สุดยอดว้าดูนะว้า
มาดู ดูว่าอุ๋ม บินบิน
เฮ้ย สวยสวย
หนึ่งสองสาม
เอาขี่ขี่หลัง ขี่หลังเลย เอา
กลางปีก
ไม่นอนนอนลงไปนอนลงไปเออ
ยืดขาไปแบบป้าอุ๋ม
ออนถอยมาหน่อยติดเท้าหนึ่งสองสาม
โอ้โห สุดยอด สุดยอด
อ้อนเอาอ้อนรวมหนึ่ง
น้ำตาจะไหล
เฮ้ย บ้าบอจริง
ป้าอุ๋มรับ
เอ้ยอีมเอายืนตรงนั้นดิ
ป้าอุ๋ม
ถ่ายดิ
ถ่าย
โอนถ่ายหน่อย
โอ๊ต
ถ่ายบน.